You're listening to The Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
วันนี้คุณมีความสุขดีไหมครับ สวัสดีครับ ผมนิ้วกลมสราวุธเฮงสวัสดิ์ คุณกำลังฟังความสุขโดยสังเกต Podcast ชีวิตช่วงนี้ของคุณอยู่ในช่วงเวลาที่สำเร็จหรือว่าล้มเหลวครับ ลองคิดคำตอบกับตัวเองแล้วก็เก็บไว้ในใจกันก่อนนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยมาร์ค ลูอิสซึ่งเป็นอาจารย์จิตวิทยานะครับที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสเนี่ยเขาได้เล่าถึงนักเล่นสกี ซึ่งเป็นนักเล่นสกีกระโดดนะครับที่ลงแข่งในโอลิมปิกเนี่ยที่ห่วยที่สุดเลยในประวัติศาสตร์ ตอนนั้นเนี่ยเขาเล่าเรื่องนี้ให้นักศึกษาฟังระหว่างที่ปาฐกถานะครับนักกีฬาสกีคนนั้นเนี่ยชื่อว่าเอ็ดดี้ เอ็ดวาร์ดส์นะฮะหรือว่าเขามีสมญานามว่าเจ้าอินทรีคำว่าเจ้าอินทรีก็อาจจะทำให้เราเห็นภาพนะครับว่าเวลาที่กระโดดขึ้นไปสูงๆแล้วก็เหมือนกับอินทรีถลาลงโฉบแบบนี้นะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวเลยนะครับของทีมสหราชอาณาจักรในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ผู้ที่ชนะในรายการนั้นเนี่ยเขากระโดดได้สูงถึง สี่ร้อยสาม ฟุตนะครับในขณะที่เจ้าอินทรีเนี่ยกระโดดได้เพียงแค่ สองร้อยสามสิบแปด ฟุตเท่านั้นเอง ก็จะเห็นนะครับว่าตัวเลขเนี่ยห่างชั้นกันอยู่เยอะมากเลย และนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยได้อันดับที่ ห้าสิบหก นะครับจากผู้แข่งขันทั้งหมด ห้าสิบหก คน ว่าง่ายๆคือที่โหลนั่นเองนะครับ นักข่าวเนี่ยพอรู้แล้วว่าเขาได้ตำแหน่งนั้นนะครับก็เช่นกันกับบรรดาสื่อทั้งหลายที่จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองก็คือว่าพอมีข่าวเกิดขึ้นเนี่ยก็จะต้องพยายามไฮไลท์ข่าวนั้นให้มันดูดราม่าที่สุดใช่ไหมครับให้น่าสนใจที่สุดเพราะฉะนั้นห้าสิบหกเนี่ยมันน่าสนใจในแง่ข่าวที่ว่ามันคือที่โหลและเมื่อคุณเป็นที่โหลในฐานะตัวแทนประเทศเนี่ยสื่อก็อาจจะพยายามทำให้คุณดูงี่เง่ามากๆคือทำไมคุณเป็นตัวแทนประเทศแล้วทำให้มันอับอายขายหน้าขนาดนี้ใช่ไหมครับและแน่นอนยิ่งเป็นทีมใหญ่อย่างอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับก็ต้องถูกสื่อยำแน่ๆนะครับแต่ว่าพอสื่อยำเขาขนาดนั้นเนี่ยเอ็ดดี้เนี่ยกลับไม่ยอมให้นักข่าวเนี่ยทำให้เขาเป็นตัวตลกในสายตาของประชาชนทั่วๆไปนะครับตอนที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขากลับให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมมากเลยในชีวิตของผมเพราะว่าผมเนี่ยกำลังเป็นตัวแทนทีมสหราชอาณาจักรในกีฬาโอลิมปิกเลยนะแล้วก็เขาก็เพิ่งกระโดดได้สูงกว่า เจ็ดสิบสอง เมตรซึ่งนั่นน่ะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย เขาพูดประโยคเหล่านี้เนี่ยด้วยอารมณ์ที่มีความสุขนะครับ คือการที่เขาพูดแบบนี้เสร็จเนี่ยมันเท่ากับว่าเขาไปขีดเส้นใต้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะของนักกีฬาของทีมประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับก็ไม่เคยมีใครที่กระโดดได้สูงเท่านี้มาก่อน แม้ว่าเขาจะได้เป็นตำแหน่งรั้งท้ายก็ตามนะครับแต่ เขาเนี่ยคือคนที่กระโดดได้สูงที่สุดแล้วในทีมแล้วก็จะว่าไปก็คืออาจจะเป็นตัวแทนของทีมชาติคนแรกนะครับที่ทำสถิติกระโดดสกีเนี่ยได้สูงขนาดนี้เพราะฉะนั้นในอันดับโหล่ของเขาเนี่ยมันคือสถิติสกีกระโดดระดับชาติครั้งใหม่ของประเทศ นี่คือการพลิกมุมที่ทำให้จากการที่สื่อพยายามจะทำให้เขาเป็นที่โหล่เป็นคนงี่เง่าเป็นคนที่ห่วยนะครับกลับกลายเป็นว่าเขาชี้มุมให้เห็นว่าเฮ้ย เขาก็ทำได้ดีมากแล้วนะ และหลังจากนั้นนะฮะก็กลายเป็นว่าเจ้าอินทรีเนี่ยก็เลยกลายเป็นขวัญใจของประชาชนนะครับไปในชั่วพริบตาผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เห็นใจด้วยนะครับแล้วก็เกิดจากการที่ เห็นสปิริตบางอย่างว่าเอ้ยจริงๆเขาไม่ได้น่วมไปด้วยการที่ผลการแข่งขันมันออกมาเป็นแบบนั้น หลายปีต่อมาเนี่ยเอ็ดดี้เนี่ยก็กลายไปเป็นเศรษฐีนะครับเพราะว่าพอเขาเริ่มได้รับความสนใจแล้วก็มีชื่อเสียงมากขึ้นเนี่ย ก็ได้รายได้จากค่าโฆษณาไปเยอะเลยนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตก็ดิ่งลงเหวนะครับก็อาจจะคล้ายๆกันกับนักกีฬาอีกหลายๆคนนะครับเราก็จะเห็นได้อยู่เป็นจำนวนมากนะครับคนที่เคยเป็นแชมป์คนที่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเราอาจจะนึกถึงคนอย่างไทเกอร์วูดส์นะฮะนึกถึงคนอย่างไมค์ไทสันนะครับคือมีนักกีฬามากมายที่ประสบความสำเร็จระดับจุดพีคเลยเนี่ยในชีวิตแต่จุดพีคนั้นมันก็ไม่เคยอยู่ไปตลอดกาลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหลายคนก็กลับกลายเป็นว่าชีวิตเนี่ยเหมือนดิ่งลงไปในก้นเหวเลยนะครับซึ่งเจ้าอินทรีเนี่ย ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าเขาได้รับอุบัติเหตุจากการแข่งขันนะครับซึ่งในการแข่งขันรายการหนึ่งเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุครั้งรุนแรงเลยทำให้กระดูกไหปลาร้าเนี่ยหัก กะโหลกร้าวนะครับกล้ามเนื้อเข่าฉีกไตฉีกซี่โครงหัก ผมอ่านแล้วผมยังคิดว่า มันอีท่าไหนนะฮะ <laughs> คือทำไมการประสบอุบัติเหตุในการแข่งขันกีฬาเนี่ยมันถึงโอ้โหทำร้ายนักกีฬาได้สาหัสสากรรจ์ขนาดนี้นะครับแต่แน่นอนว่าการที่คุณเป็นนักกีฬาแล้วร่างกายเนี่ยเผชิญกับอุบัติเหตุใหญ่ระดับนี้เนี่ยคุณจะต้องหยุดเล่นกีฬาประเภทนั้นเนี่ยไปนานพอสมควรเลย และไม่ใช่แค่นั้น เขาเองเนี่ยยังเอาเงินเนี่ยไปลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการลงทุนที่ผิดพลาด ทำให้เงินที่มีอยู่เนี่ยก็สูญหายไปเป็นจำนวนมากด้วยนะครับ ก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับ คุณมาร์คลูอิสเนี่ยซึ่งก็เป็นอาจารย์ที่แสดงปาฐกถาเนี่ยนะครับ เขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่า ครั้งสุดท้ายที่เขาได้ยินข่าวของเอ็ดดี้เนี่ย ก็คือข่าวที่ลงนะฮะว่าเจ้าอินซีเนี่ยกำลังฝึกกระโดดอยู่ด้วยเครื่องสกีจำลอง ซึ่งก็ฝึกอยู่เงียบๆนะฮะในห้องพักของตัวเองเนี่ยซึ่งห่างไปจากสนามจริงเนี่ยไม่รู้เป็นแบบกี่กิโลเมตรนะครับ ก็คือว่าว่าง่ายๆเหมือนกับถ้าเห็นภาพเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นคนที่เคยมีชื่อเสียงมากๆในประเทศเนี่ยฝึกซ้อมอยู่เงียบๆในห้องเล็กๆโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวนะครับเพียงลำพังแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับสนามแข่งเนี่ยแบบในระยะที่มันไกลโพ้นมากๆเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าชีวิตเนี่ยมันเหมือนกราฟที่เคยถูกพลอตขึ้นไปสูงมากนะครับแล้วก็กลายมาเป็นอยู่ในจุดที่ต่ำกว่าเดิมมากนะครับ เมื่อนักข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์เขาในช่วงเวลาที่ชีวิตไม่ได้สดใสรุ่งเรืองไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแล้วก็ แสงสปอตไลท์เนี่ยไม่ได้จับอยู่ที่ตัวเขาอีกต่อไปละ ก็เช่นกันกับทุกวงการนะครับสปอตไลท์จะจับไปที่คนที่ได้รับความสนใจแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะส่องไปที่คนใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ เจ้าอินซีเนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงโอลิมปิกฤดูหนาวครั้งนั้นนะครับว่า มันเป็นเรื่องที่สุดยอดจริงๆเพราะว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของผมตั้งแต่อายุแปดขวบนะครับ ชีวิตของผมหลังจากนั้นก็เยี่ยมยอดมากคือหลังจากที่ผ่านการแข่งขันโอลิมปิกไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้เดินทางไปแข่งขันในกีฬาประเภทนี้เนี่ยอีกหลายแห่งในโลกนะครับเขาก็บอกว่าผมก็ได้ไปเที่ยวรอบโลกเลยได้ไปสถานที่เจ๋งๆหลายแห่งนะฮะได้ไปเจอผู้คนที่น่าสนใจทำเรื่องที่น่าสนใจหลายๆอย่างเลยให้กับชีวิต แล้วผมเนี่ยก็จะไม่ยอมแลกประสบการณ์นี้ด้วยอะไรทั้งนั้น
The Standard Economic Forum โลกหลังโควิด สิบเก้า ประเทศไทยอยู่ตรงไหนในความปกติใหม่ มิติใหม่ของ Virtual Conference ครั้งแรกของประเทศไทย กับการรวมตัวกว่า สี่สิบ ตัวจริงในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม พบกับสุภชัยพานิชภักดิ์ สุรเกียรติเสถียรไทย เกษียรเตชะพิระ สุรชาติบำรุงสุข สมเกียรติตั้งกิจวานิช เศรษฐาทวีสิน สมชัยเลิศสุทธิวงศ์ กรจติกวณิช ชัชชาติสิทธิพันธ์ สุปจีสุธรรมพันธ์ ทศพลแบเลเวล อนุพงษ์อัศวโภคิน ณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ สุวิทย์เมสินทรีย์ สุรพงษ์สืบวงลี และวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอีกมากมาย ดำเนินการเสวนาโดย สุทธิชัยหยุ่น พิภูพุ่มแก้วกล้า และผม นครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์ งานจัด สาม วันเต็ม เริ่ม ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จำหน่ายบัตรแล้วผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อีเวนต์ป๊อป ดอท มี หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะสแตนดาร์ด ดอท ซีโอ
ก็จะเห็นว่าแม้ว่าวันเวลาผ่านไปแม้ว่าสถานการณ์ในชีวิตนะครับสถานะของตัวเองเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนเนี่ย เขาก็ยังมองโลกในแง่ดีอยู่นะฮะแล้วก็ยังมองเห็นว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำนะครับ มาร์ค ลูอิสเนี่ยบอกกับนักศึกษานะครับว่า เรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ก็คือว่า ในชีวิตนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากเลยที่มันจะมีเวลาที่คุณทำได้ก็คือประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มันก็จะมีเวลาที่คุณล้มเหลวด้วยเหมือนกัน แต่ไม่ว่าคุณจะทำได้หรือว่าล้มเหลวเนี่ย มันก็ไม่ใช่ตัววัดความสำเร็จในชีวิตของคุณทั้งนั้น ตัววัดความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณคิดหรือว่าทัศนคติของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำต่างหากนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นการสะกิดให้เห็นประเด็นสำคัญที่น่าสนใจมากเลยนะฮะเพราะว่าในชีวิตเราเนี่ยเรามักจะคาดหวังความสำเร็จเสมอและเราก็มักจะผลักไสหรือว่ารังเกียจไอ้ความล้มเหลวหรือว่าสิ่งที่คนอื่นมองว่ามันห่วยมันแย่อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วคนอื่นก็พร้อมที่จะพิพากษาเราตลอดว่าเออไม่เห็นดีเท่าคราวที่แล้วเลยโหทำได้แค่นี้เองเหรอเฮ้ยคุณไม่เห็นเจ๋งเลยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันเกิดขึ้นตลอดชีวิตนะครับ แต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเป็นสิ่งที่เราเอามานิยามความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวของเรา สิ่งที่จะนิยามได้จริงๆคือเราคิดกับเหตุการณ์นั้นยังไงเราคิดกับตัวเองยังไงเพราะว่ามันมีหลายอย่างมากนะครับที่มีแต่เราเท่านั้นแหละครับที่รู้ว่าวันที่ลงแข่งเราอยู่ในสภาพร่างกายและจิตใจเป็นยังไง มีแต่เราเท่านั้นแหละที่รู้ว่าเราซ้อมมามากแค่ไหนนะครับ แล้วมาร์ค ลูอิสเนี่ยก็ขีดเส้นใต้ชัดๆเลยนะฮะด้วยการพูดอีกแบบหนึ่งว่า วิธีที่จะมีความสุขเนี่ยก็คือคุณจะต้องชอบตัวเอง และวิธีที่จะทำให้ตัวเองชอบตัวเองเนี่ยก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองภูมิใจผมว่าอันนี้ก็ลึกลงไปอีกนะฮะนั่นคือว่า แม้ในสิ่งที่คนอื่นอาจจะนิยามเราว่าเราทำได้ไม่ดี แต่บางครั้งเนี่ย เรากลับภูมิใจที่ได้ทำสิ่งนั้นนะครับ ผมจำได้เลยว่าตัวเองเนี่ยเคยลงแข่งบาสในสมัยมัธยมนะครับแล้วก็มีแมตช์ที่เจอทีมที่เก่งมากๆของโรงเรียนนะครับแล้วก็เราก็รู้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ ยากที่จะเอาชนะมากๆนะครับ ในการแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยทีมเราก็ทุกคนก็เล่นเต็มที่มากๆแล้วก็แม้ว่ามันจะจบลงด้วยผลที่เราแพ้นะครับแต่ก็เป็นแมตช์ที่จดจำแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็เป็นแมตช์ที่สนุกมากๆนะครับผมคิดว่าในชีวิตเราเนี่ยมันมี การแข่งขันมันมีสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นเสมอ คือผลลัพธ์มันอาจจะออกมาไม่ดีในสายตาคนอื่น แต่ในความทรงจำของเราในความรู้สึกของเราเนี่ยมันกลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำมากๆนะครับ หรือกระทั่งในมุมความรักบางครั้งมันก็เป็นแบบนั้นนะครับ ความล้มเหลวเรื่องความรักการอกหัก บางครั้งมันกลับกลายเป็นความทรงจำที่เรารู้สึกว่าเออเราภูมิใจที่ได้ผ่านมันมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยการพยายามอย่างเต็มที่นะครับ มันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยภูมิใจในตัวเองเสมอ ก็เลยพอได้อ่านเรื่องราวนี้อีกครั้งนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมาจากหนังสือที่ผมก็ชอบมากๆเล่มหนึ่งของพี่ยุ้ยสฤณีอาชวนันทกุลนะครับ ที่แปลแล้วก็เรียบเรียงมาจากบทปาฐกถาของคนจำนวนมากเลยนะฮะ ก็คือวิชาสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนนะครับ พอได้อ่านเรื่องนี้อีกครั้งเนี่ยในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าผมเชื่อว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเนี่ยกำลังประสบกับภาวะที่เป็นวิกฤตนะครับ แล้วก็ความยากลำบากในชีวิตนะครับ จะว่าไปในภาพรวมของสังคมเศรษฐกิจมันไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ปกติสักเท่าไหร่ หลายๆคนก็กำลังต่อสู้กับอุปสรรคที่ตัวเองเจอนะครับ ผมว่าในทุกระดับเลย ทั้งตั้งแต่เจ้าของกิจการ คนทำงานพนักงานนะครับ ทั้งฟรีแลนซ์ ทั้งพนักงานประจำ แล้วก็รวมถึงอีกหลายๆคนที่น่าจะมีปัญหาเรื่องรายได้มากกว่านั้นอีกนะครับ ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยผมก็ได้อ่านข่าว แล้วก็ได้เห็นทั้งคนที่ประสบปัญหานะครับ แล้วก็ทั้งคนที่พยายามประคับประคองชีวิตของตัวเอง แล้วก็ธุรกิจของตัวเองเนี่ยให้มันดีที่สุด ทุกคนก็พยายามรีดเอาความคิดสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็พลังงานทั้งหมดเนี่ยออกมาเพื่อที่จะกอบกู้สิ่งเหล่านี้ให้มันดีที่สุดนะครับ หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยเราก็เริ่มเห็นว่ามีบางคนเนี่ยสามารถที่จะยืนอยู่ท่ามกลางพายุแห่งวิกฤตโควิดเนี่ยได้อย่างสง่างามมากนะครับ แล้วก็เราได้เห็นว่าเขาปรับกลยุทธ์ตัวเอง ปรับธุรกิจตัวเองนะครับ แล้วก็กระทั่งว่าบางคนเนี่ยสามารถทำรายได้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตอนที่เกิดวิกฤตโควิดในช่วงต้นๆเนี่ยผมมีโอกาสได้อ่าน status ของเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ก็คือคุณโบ๊ทผไทพดุงถิ่นเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้บริหารบริษัท Build นะฮะ แล้วก็เคยเป็นอดีตนายกสมาคมสตาร์ทอัพประเทศไทยนะครับ โบ๊ทเป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็เป็นคนที่มีทัศนคติในแง่บวกอยู่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เกิดวิกฤตใหม่ๆเนี่ยผมก็จำได้เลยว่าโบ๊ทเคยเขียน status ใน Facebook เนี่ยนะฮะเอาไว้ว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันหนักหน่วงมากๆ แต่ว่าตัวเขาเองก็จะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับ โบ๊ทเคยเล่าว่าพอเกิดวิกฤตเนี่ยเขาปรับกลยุทธ์ในบริษัทตัวเองคือทุกเช้า เก้าโมงเนี่ยทุกคนที่มีส่วนในการตัดสินใจเนี่ยจะต้องมาประชุมกัน เหมือนกับว่าประชุมการรบแบบนั้นเลย แล้วก็พยายามที่จะแก้วิกฤตเนี่ยกันวันต่อวันนะครับคือทุกคนก็ใส่พลังลงไปมากขึ้นนะฮะ ใน status นั้นเนี่ยโบ๊ทก็บอกว่าเขาจะคิดกับมันทุกแบบเล่นกับมันทุกท่านะครับเพื่อที่จะผ่านมันไปให้ได้ก็คือพาบริษัทแล้วก็พาทุกคนเนี่ยผ่านไปให้ได้ แล้วเขาก็บอกว่าผมมั่นใจว่าถ้าผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้เนี่ย นี่จะเป็นเรื่องที่เราเอาไว้เล่าให้ลูกหลานฟังได้ด้วยความภาคภูมิใจแน่นอนนะครับ ตอนอ่านผมรู้สึกว่าเออ คนที่มันมีทัศนคติแบบนี้เนี่ยต่อให้มันอยู่ท่ามกลางพายุแห่งความผันผวนมากมายแค่ไหนเนี่ยก็สามารถที่จะปักหลักนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะฝ่าวิกฤตเนี้ยไปให้ได้แล้วผมว่าเขามองไปถึงจุดที่มันมากไปกว่าความเลวร้ายในปัจจุบันคือมองว่าถ้าผ่านไปแล้วอะมันจะเป็นยังไง คือถ้าผ่านไปแล้วมันจะเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำทันทีนะครับ หลายครั้งที่เราอยู่ในช่วงเวลาที่รู้สึกแย่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันคงจะมันเหมือนมองไม่เห็นแสงสว่างแต่ว่าถ้าเราไม่ได้มองแค่ตอนนี้แล้วเรามองไปข้างหน้าที่ไกลขึ้นสักหน่อยนะครับเราอาจจะพบว่าชีวิตที่มันมีเหตุการณ์ที่มันเป็นสีเทาสีดำบ้างเนี่ยบางครั้งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเราอาจจะทำมันให้เป็นเรื่องที่น่าจดจำได้นะครับ เพราะฉะนั้นในบางช่วงเวลาเนี่ยเราอาจจะให้ความสำคัญนะครับกับความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวเรามักจะรู้สึกแบบนั้นในนาทีนั้นแหละครับนาทีที่มันเกิดขึ้นนะฮะ แต่เมื่อเราใช้ชีวิตผ่านจุดนั้นไปแล้วเนี่ยแล้วไปถึงอีกจุดหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า สองคำนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญกว่าไอ้เจ้าสองคำนั้นก็คือสำเร็จหรือล้มเหลว ผมว่าคำคำนั้นคือคำว่าความพยายาม แล้วไอ้ความพยายามนี้เนี่ย มันจะถูกขับเน้นให้เห็นชัดเจนที่สุดนะครับในช่วงเวลาที่มันยากที่สุดของชีวิต แล้วเมื่อเราผ่านจุดนั้นไปเนี่ยสิ่งที่เราจะจดจำมันกลับไม่ใช่ว่าเราแพ้หรือว่าชนะ แต่เราจะจำได้ว่าในช่วงยากลำบากนั้นเนี่ยเราพยายามมากแค่ไหน แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราพยายามน้อยเนี่ยผมว่าพอผ่านไปแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าเสียดาย แต่ถ้าเราพยายามเต็มที่เนี่ยไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเราจะจำได้ครับว่า มันน่าภูมิใจมากเลยที่ตอนนั้นเราควักทุกอย่างที่มีออกมาเรารีดความคิดทั้งหมดที่มีออกมาแล้วเราก็ใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีเนี่ยมาเพื่อที่จะผ่านเหตุการณ์แย่ๆนั้นไปให้ได้นะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าชีวิตเนี่ยมันจะลากพาเราไปสู่จุดไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดเนี่ย สิ่งที่มันสำคัญสำหรับตัวเราเองก็คือว่าณจุดนั้นน่ะเราชอบตัวเองหรือเปล่าบางคนเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จถึงจุดสูงสุดเลยนะครับ แต่ถ้าเขายังไม่ชอบตัวเองเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นความสุขกับการประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่นเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะถูกพิพากษาว่าคุณมันห่วยมาก แต่ถ้าเขารู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคกับตัวเองเนี่ยนั่นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์หรือว่าสำคัญกับตัวเองมากกว่านะครับ และถ้าเกิดว่าเราได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรเลยนะครับที่เราจะยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เหมือนกับเจ้าอินทรีที่เล่าให้ฟังนะครับที่เขาก็ชอบตัวเองแล้วที่สามารถกระโดดได้สูง สองร้อยสามสิบแปด ฟุตนะครับ โดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องทุกข์ทรมานจากการเปรียบเทียบตัวเองกับเจ้าของเหรียญทองที่กระโดดได้สูงถึง สี่ร้อยสาม ฟุต มันมากกว่าเขาเยอะนะครับแต่เขาชอบตัวเองไปแล้วที่ก็กระโดดได้สูงมากแล้ว ผมไม่แน่ใจนะครับว่าฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยคำตอบในใจของคุณผู้ฟังเนี่ยจะเป็นคำตอบว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่สำเร็จ หรือว่าล้มเหลวนะครับ แต่ถ้าฟังความสุขโดยสังเกต Podcast มาจนถึงนาทีนี้นะครับ ก็อาจจะพบกับประเด็นสำคัญที่คล้ายๆกันกับที่ผมเนี่ยได้ค้นพบระหว่างที่ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เช่นกันนะครับว่า หลังจากที่กราฟของชีวิตเนี่ยมันพาเราไปถึงทั้งจุดที่สำเร็จแล้วก็ล้มเหลวสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้เนี่ยบนเส้นทางอันยาวไกลของชีวิต จนกระทั่งมาถึงตอนนี้เนี่ย สิ่งที่มันสำคัญมากกว่าการนับจำนวนความสำเร็จและล้มเหลวเนี่ยมันคือ เราชอบตัวเองหรือเปล่า และคนที่ชอบตัวเองเนี่ย ก็คือคนที่มีความสุข ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.